มื้อนี้ก็เป็นมื้อที่เฮาสองคนแม่ลูกต้องอยู่นำกัน อยู่บ้านเพียงลำพังเนาะจ้า เพราะว่าฝรั่งน้อยกับพ่อบ้านแล้วก็พ่อปู่พากันไปเที่ยวเวียนนา 3 มื้อเนาะจ้า ยุก็สิมาเก็บเอาพวกผักหอมใบหอม มื้อนี้ยุสิเฮ็ดเมนูลาบไก่ให้น้องกาวกินเนาะจ้า เก็บพวกเรดิช พวกใบหอม ผักอีหยังที่พอเก็บได้ก็เก็บมันไปจ้า อันนี้เป็นต้นบลูเบอร์รี่ สิจ่งไว้เนาะจ้า เผื่อฝรั่งน้อยกลับมาเผื่อนางมักกิน กำลังสุกพอดีเลยจ้า แล้วที่บ่พลาดก็คือเข้ามาเก็บลูกพลัมจ้า กำลังสุกงามพอดีสะออนคักจ้าพี่น้อง ตกแบบนี้หน่วยที่สุกคักๆที่อยู่ข้างบนเขาก็หล่นลงพื้นหมดละจ้า ยุก็สิเก็บเอาแต่พอไปกินเนาะจ้า สิมาเก็บผัก อันนี้เป็นใบสะระแหน่ที่อยู่ในบ้านผักเนาะจ้า กำลังแตกใบแตกยอดงามเนาะจ้า ส่วนองุ่นของเฮาก็สิน้อยๆอยู่แบบนี้ละจ้า ปีนี้ออกบ่หลายจ้า ส่วนลาบไก่ของเฮายุก็สิเอาอกไก่มาซอยๆ แล้วก็มาสับเนาะจ้า ฝรั่งน้อยนางโทรมาหาแม่จากเวียนนา อากาศดีจ้า ขณะที่เฮาอยู่บ้านนี่ฝนตกจ้า สิมาเตรียมของสิเฮ็ดลาบไก่เนาะจ้า ส่วนพี่กาวก็สิมาเตรียมจาน เตรียมถ้วย เตรียมชามไว้เนาะจ้า บอกว่าบักหล้าหวัดดีเอฟซีแหน่ลูก เข้ากล้องมาสวัสดีเอฟซีแวบๆเนาะจ้า ก่อนก็เข้ากล้องกับแม่ดีอยู่จ้า พอเป็นบ่าวแล้วบาดทีนี้ก็บ่อยากเข้ากล้อง เขินกล้องเนาะจ้า ก็บ่แน่ใจเนาะจ้า บาดนี้ปรุงรสลาบไก่เนาะจ้า ไก่รวนเสร็จแล้ว พริก ข้าวคั่ว หอม ปลา อยู่เติมเกลือลงไปนิดนึงเนาะจ้า บีบบักนาวตบท้าย แล้วก็หลังจากนั้นก็ซิม แล้วก็ใส่ผักใส่หยังลงไป ก็เป็นเสร็จแล้วเรียบร้อยจ้า กินต้องได้เฮ็ดเองเนาะจ้า อยู่เมืองนอก อยู่ในเมืองที่อยู่อยู่บ่มีร้านอาหารไทยแล้วจ้า ต้องขับรถไปอีกเมืองเมืองหนึ่ง ก็บ่แน่ใจว่าร้านอาหารไทยบางร้านจะมีครบทุกเมนูที่เฮาอยากกินบ่เนาะจ้า ไก่ของเฮาก็พร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า อีกอย่างตามร้านอาหารราคาอาหารค่อนข้างจะแพงเนาะจ้า ถ้าเกิดว่าเฮ็ดกินเองก็ซอยประหยัดไปได้หลายอยู่เนาะจ้า มื้อหนึ่งมื้อหนึ่ง ถ้าเกิดว่าเฮาซื้อของมาใส่ตู้เย็นไว้เฮ็ดกับข้าวกินเอง มื้อต่อไปเวลาเฮาเฮ็ดกับข้าวกินเอง เฮาก็แทบจะบ่ได้เสียเงินออกไปซื้อกับข้าวข้างนอกเลยจ้า อยู่เฮ็ดอยู่นี่เป็นไข่เจียวกุ้งเนาะจ้า กาวอยากกินก็เหลือกุ้งอยู่สี่ห้าโตนั่นล่ะจ้า อยู่ก็เอามาสับๆ แล้วก็ผสมกันกับไข่แล้วก็ปรุงรสเนาะจ้า เช้าตื่นขึ้นอยู่ก็โทรหาแม่ย่าแต่เช้าเนาะจ้า ว่าทุกอย่างโอเคบ่ เมื่อคืนเป็นจั่งใด นอนหลับดีบ่เนาะจ้า ซึ่งเป็นห่วงคนเฒ่าอยู่คนเดียวเนาะจ้าพี่น้อง ว่าแม่ย่าเคยย่างพลาดตกบันไดแล้ว ก่อนนอนแล้วก็ตื่นเช้าก็ต้องโทรไปหาแม่ย่านำจ้า อาหารการกินของเฮาก็เสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วก็กินเนาะจ้าพี่น้อง กินกันสองคนแม่ลูกบ่หมดดอกจ้า ก็ไว้ถ้ากินตอนแลงต่อ นอนหลังอาบน้ำแล้วอยู่ก็ทาบำรุงด้วยเซรั่มชิโซ ตัวนี้จะซอยให้หน้าเงา หน้าฉ่ำ เติมน้ำให้ผิว บำรุงผิวให้นุ่มชุ่มชื้น ผิวสุขภาพดี อิ่มน้ำนะจ้า ก็ทักข้อความเพจได้จ้า